กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันสุนีจึงวิโรจน์สมาชิกวุฒิสภา ดิฉันจะขออนุญาตปรึกษาหารือฝากท่านประธานไปยังศูนย์ควบคุมการ ความปลอดภัยทางถนนกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลดังนี้ค่ะ ท่านประธานคะคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอาเซียนและเป็นอันดับ9ของโลก พบว่า ในต่อทุก1 ชั่วโมงจะมีคนเสียชีวิต3คนบาดเจ็บ200คนและกลายเป็นผู้พิการ8คน ท่านประธานคะสถิติ โดยส่วนใหญ่ 82% มาจากรถจักรยานยนต์ค่ะ นอกนั้นก็เป็นรถกระบะคนใช้ถนนหรืออื่นๆนะคะ สาเหตุของการเสียชีวิตและบาดเจ็บพิการจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเช่น ภาวะหลับใน การใช้ความเร็วในการขับรถ การไม่คาดเข็มขัดนิรภัย การไม่สวมหมวกกันน็อก ของผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์และผู้โดยสารนะคะ การเมาแล้วขับการใช้โทรศัพท์ระหว่างขับรถการใช้ยาเสพติดหรือยาที่ทำให้ง่วงนอนการไม่ใช้คาร์ซีทเป็นต้นนะคะ ความสูญเสียที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อผู้ประสบภัยโดยตรง และ ครอบครัว ผู้สูญเสียทั้งกำลังใจกำลังกายสูญเสียรายได้จากการขาดผู้ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวนะคะ นอกจากนี้ยังทำให้เกิดความสูญเสียต่อเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเลยค่ะ ในช่วง5 ปี ภาพรวมความสูญเสียทางเศรษฐกิจโดยรวมประมาณ12ล้านล้านบาทค่ะ เป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะถ้าเราสามารถลดอุบัติเหตุทางท้องถนนลงได้นอกจาก จะไม่มีผู้เสียชีวิตมากมายหรือว่าพิการแล้วยังช่วยเพิ่มอายุขัยของประชากรไทยด้วยค่ะ ดังที่กล่าวทั้งหมดนี้ดิฉันขออนุญาตฝากท่านประธานไปยังศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางท้องถนนกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รีบเร่งดำเนินการโดยด่วนดังนี้ค่ะ ให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายจับผู้กระทำผิดกฎจราจรอย่างเคร่งครัดจริงจังต่อเนื่อง ให้ผู้ขับขี่ผู้โดยสารมอเตอร์ไซค์ ใส่หมวกกันน็อกที่มีมาตรฐานด้วยปรับปรุงแก้ไขกฎจราจรบางข้อเช่น กำหนดความเร็วในเขต เมืองชุมชนต่างๆให้น้อยลงนะคะความเร็ว เพิ่มโทษแก่ผู้ฝ่าฝืนกฎจราจรทุกรูปแบบให้บริษัทขนส่งกำหนดให้พนักงานมีเวลาพักผ่อน และทำงานไม่เกินวันละ8ชั่วโมงมีการพักทุก4ชั่วโมง ให้นอนหลับ เพียงพอ 8 ชั่วโมง โดยมีการตรวจสภาพร่างกายของผู้ขับขี่ทุกวัน ก่อนการทำงานนะคะ บังคับใช้กฎหมายให้รถหยุดสนิทตรงทางม้าลายค่ะ มีป้ายสัญญาณไฟข้ามถนนตรงทางม้าลายทุกแห่ง ปรับปรุงทาสีทางม้าลายให้เห็นเด่นชัด กำหนดบทลงโทษของผู้ปกครองที่ให้เยาวชนที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ขับรถ และโดยไม่มีใบขับขี่ ข้อสุดท้าย คือผู้ขับขี่รถยนต์ต้องห้ามดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดค่ะ ทั้งหมดนี้เพื่อประชาชนคนไทยอยู่รอดปลอดภัยจาก อุบัติเหตุทางท้องถนนทุกคน สไลด์สุดท้ายนี่จะเห็นยอดของผู้เสียชีวิตนะคะ ตั้งแต่ มกราถึงมีนาคมค่ะ จะเห็นว่าจะเพิ่มขึ้นทุกวัน ขอแนะนำให้ทุกท่านลองเปิด เว็บไซต์ไทย RSC ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ